สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VIP เป็นกลุ่มนักลงทุนใครที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับการลงทุน พาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใครหากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทีเด็ดติดสนาม3ตัวคัดเน้นๆวันนี้ค่อนข้างเล่นยากครับเฮียจับคู่เป็นกระแสมาวิเคราะห์ให้แล้วกันนะครับคู่แรกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอิสตันบูลยูเช็คพบกับอาเบไลซิกเรามาดูในส่วนของผลงานกับทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านอิสตันบูลชื่อชั้นนั้นเป็นรองนะครับเป็นรองไลซิกอยู่พอสมควรเลยครับเกมเหย้าของเจ้าบ้าน3นัดหลังสุดชนะไป2เสมอ1นัด ส่วนทีมเยือน4นัดหลังสุดในเกมเยือนยังไม่ชนะใครเลยครับ ไลซิกมีปัญหาเกี่ยวกับเกมเยือนอย่างชัดเจนนะครับ4นัดหลังสุดเกมนอกบ้านยิงไปได้เพียง1ประตูครับเสียไปถึง8ประตูครับคู่นี้กระแสบอลอยู่ที่อิสตันบูล35 ต่อไลป์ซิก 65% ครับเรทเปิดมาอยู่ที่ทีมเยือนต่อลูกควบลูกครึ่งครับน้ำจ่ายอยู่ 1.07 ครับแต่จ่ายบอลรองแค่ 0.83 ครับราคาน้ำไหลจ่ายต่อลดลงครับ14หน่วยอัตราเพิ่มจ่ายบอลรองขึ้น14หน่วยครับ เฮียคิดว่าน่าจะเป็นการไหลหลอกให้ไปอยู่ทีมเยือนซะมากกว่านะครับเพราะดูจากเกมเยือนของไลซิกก็จะเห็นว่ามีปัญหาอย่างชัดเจนครับ บวกกับทีมเจ้าบ้านต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสที่จะได้ลุ้นแย่งชิงพื้นที่ไปยูโรป้านะครับ ถ้าหากนัดนี้เสมอ นัดหน้าก็ยังมีลุ้นได้อยู่ครับแต่คิดว่านัดหน้าคงยากครับที่จะได้ลุ้น ต้องไปวัดกับไลซิกตั้งแต่เกมนี้เลยครับโอกาสสูงกว่าครับนัดหน้าจะต้องพบกับปารีสโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับคู่นี้ขอวางอิสตันบูลลองลูกควบลูกครึ่งครับโอกาสกินราคาในนัดนี้มากกว่า2โอกาสครับก่อนที่คาดอิสตันบูลเช็คเสมออาเบไลซิก1-1ครับคู่ที่2เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสพบกับดินาโมเคียฟครับมาดูในส่วนของฟอร์มของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านยูเว่จากซีเรียอาลีกอิตาลีครับชื่อชั้นเหนือกว่าทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟจากลีกยูเครนอย่างอยู่มากครับเจ้าบ้านยูเว่เกมเหย้า4นัดหลังสุดไม่ค่อยชนะราคาครับ ชนะราคาไปได้เพียง1จากใน4นัดเหย้าหลังสุด อีกอย่างก็คือหลังๆมายูเว่ยิงสกอร์ไม่ค่อยขาดครับ มาดูกระแสบอลของทั้งคู่กันนะครับยูเวนตุส74ต่อดินาโมเคียฟ 26% ครับเรทเปิดมายูเวนตุสต่อลูกครึ่งครับ ราคาน้ำไหลมาจากที่ยูเวนตุสน้ำแดง 1.07 ครับ ราคาน้ำไหลขึ้นล้นๆแบบนี้สวนทางกับกระแสบอลเลยครับ ราคาบอลต่อน้ำล้นๆแบบนี้ล่อซื้อแน่นอนครับเฮียคิดว่ายูเว่ไม่น่าชนะขาดครับนัดนี้ เพราะราคาลูกครึ่งนี่3นัดหลังสุดของยูเว่ชนะไปเพียงครั้งเดียวนะครับ มันดูทุกอย่างเป็นใจเกินไปหน่อยครับ คู่นี้ขอลองดินาโมเคียฟลูกครึ่งครับ กอติค่ายูเวนตุสชนะดินาโมเคียฟ2-1ครับ คู่สุดท้ายยังอยู่กันที่ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเฟเรนวารอซี่พบกับบาร์เซโลนาครับ คู่นี้เหมือนกันกับคู่ที่แล้วเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าบาร์ซ่ากับยูเว่นี่เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดินาโมเคียฟกับเฟเรนวารอซี่นี่ต้องวัดกันแย่งพื้นที่นะครับ เพื่อไปรอบ ยูโรป้าเพย์ออฟครับในนัดนี้ต้องวัดกันให้เต็มที่แน่นอนครับเจ้าบ้านทีมจากลีกฮังการีผลงาน10นัดหลังสุดในลีกยังไม่แพ้ใครเลยครับ เกมเหย้า10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันครับวันนี้บาร์ซ่าไม่น่าจะส่งทีมชุดใหญ่มาเล่นนะครับเนื่องจากเข้ารอบไปแล้วแน่นอนครับกระแสบอลคู่นี้อยู่ที่ทีมเจ้าบ้าน 15% ต่อทีมเยือน 85% ครับผมบอกว่าผ้าป่าอีกแล้วนะครับคู่นี้กับเรทที่เปิดมาบาร์ซ่าต่อลูกควบลูกครึ่งครับคาน้ำไหลราคาไหลลงมาเหลืออยู่ที่1ลูกครับการไหลของราคานะครับสวนทางกับกระแสบอลอีกแล้วครับและราคาพูจ่ายบาร์ซ่าเพิ่มขึ้น14หน่วยก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ คิดว่าวันนี้บาร์ซ่าไม่น่าจะชนะครับอาจจะผลออกมาเสมอก็เป็นได้ครับคู่นี้วางไปที่เฟเรนวารอซี่รองลูกควบลูกครึ่งครับกอที่คาดเฟเรนวารอซี่เสมอ บาร์เซโลนา1-1ครับ หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ